สวัสดีค่ะ พบกับแนน พบกับชุดแต่งจัดเต็มอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับตัว Everest Wildtrak นะคะ ราคาน้องอยู่ที่ 1,937,000 บาทค่ะ มาชมกันว่าแนนแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้าง อย่างแรกเลยจะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ พร้อมไฟ 3 จุดสีขาวค่ะ มาพร้อมกับ กันชน Victor V2 นะคะ มาชมด้านข้างกันได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อจะเป็นซุ้มล้อแบบฟันเฟืองนะคะ แม็กยางลูกค้า request มาอยากได้แม็ค Vage แท้ขอบ 20 ยาง Toyo Tires นะคะ 275 55 ขอบ 20 ค่ะ มาพร้อมกับ โช้คนะคะ โช้คจะเป็นโช้ค Profender เลยค่ะ สามารถปรับระดับได้นะคะ ตามมาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของเราจะเป็นกันชนท้ายวิกเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟท้ายค่ะ แบบลมดำด้วยนะคะ รถคันนี้จะ wrap สติกเกอร์สีเทาแลมโบนะคะ ค่ะ ชมได้เลย เป็นไงบ้างคะกับชุดแต่งรอบคันหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจสามารถเข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูมฟอร์ด RMA สาขากัลปพฤกษ์นะคะ หรือโทร 0659909080 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย